สวัสดีกันตอนใกล้เที่ยงค่ะคุณผู้ชม
Okay.
วันนี้วันศุกร์เนาะได้เวลา ให้อาหารตัวเอง เดี๋ยวจะชงให้ลูกๆด้วยเดี๋ยวมิชงนมชมพูให้นะลูกนะเด็กๆเด็กก็อยากกินอะไรเย็นๆใช่ไหมลูก อากาศมันร้อนอบอ้าวมากวันนี้ โอ้ยพวกที่ไปรอเฝ้าดูสถานการณ์ที่ศาลมุกดาหารเนี่ยคงจะร้อนน่าดู เดี๋ยวจะอัปเดตนะคะสถานการณ์ล่าสุด ขอดื่มก่อนนะ ดื่มด้วยกันค่ะเชียร์ นมชมพู ชงเอง ยังไงก็อร่อยอยู่แล้ว <laughs> หวานมันกำลังดี ชื่นใจ วันนี้อย่าเพิ่งดื่มกาแฟเลย ไว้ช่วงบ่ายๆเมนู today มาม่าผัดกะเพรานะคะ เอาเส้นมาม่ามาลวกแล้วก็เหลือผัดกะเพราซื้อมาติดตู้ไว้เมื่อวาน เจ้านี้ใช้ได้นะ อร่อยจัดจ้านดี ทานด้วยกันนะคะ จานได้เรื่องได้ราวนะร้านนี้ ผัดกะเพรายุคโควิดคุณผู้ชมกะเพราราดข้าว25 บาท อร่อยคุ้มอยู่นะเพิ่มไข่ดาวก็30 บาท จ้าร้อนอบอ้าวมาหลายวันแล้ว เสียวว่ามรสุมจะเข้าในช่วง บ่ายๆเย็นๆไม่ฟังพยากรณ์อากาศแล้วช่วงนี้ฟังแต่ข่าวลุงพล เมื่อคืนนี้ก็นอน ห้องขังเป็นวันที่2นะคะสำหรับ ผู้ต้องหาที่สภ.กกตูมนะคะ แกคงจะเครียดนะ <laughs> แกแหกปากร้องเพลงเมื่อคืน <laughs> ช่วงหัวค่ำนะ แล้วตอนแรกก็ร้องพอฮัมๆนะ <laughs> ร้องเบาๆพอแฟนคลับพอยูทูบเบอร์ ที่มารอเชียร์นะอยู่ด้านล่าง สถานีตำรวจนะ ตบมือนะส่งสัญญาณขึ้นมา ลุงพลก็แบบโหใจมาลุงพลก็แหกปาก เสียงดังคับเลย
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา แต่ก็ยังกล่าวหาว่าโดนย่ำยี
โรงพัก บ้านนอกนะเขาจะเป็นโรงพักแบบเล็กๆนะมันก็ได้ยินกันทั่วนะเสียงดังขนาด เราอ่ะดูผ่านทีวีเรายังได้ยินเสียงดังขนาดนั้นนะเหมือนเอาไมค์ไปจ่อปากนะ ลุงพลจัดไปให้2 เพลง ว่าไงลูกให้มามี่กินก่อนนะ
Okay.
เจ้าที่ตำรวจก็คงแบบ ตอนแรกก็เข้าใจว่าต้องขังอาจจะเครียดนะร้องเบาๆไม่เป็นไรเพราะแหกปากลั่นโรงพัก ก็ยังอดทนฟังจนถึงจบ2เพลง <laughs> ถึงไปบอกให้ว่าหยุดร้องได้แล้วแกก็ใจดีนะบอกว่าถ้ายูทูบเบอร์เนี่ยพรุ่งนี้หมายถึงวันเนี้ยนะคะจะตามไปที่ศาลนะ ถ้าไม่มีรถนะไปเอารถที่บ้านว่างั้น ลุงพลใจกว้างนะ ลุงพลอนุญาตแต่ว่าป้าแตนจะให้หรือเปล่าในอีกเรื่องหนึ่งนะ สถานการณ์ล่าสุดนะคะตอนนี้ที่ศาลมุกดาหารนะขับรถเข้าไปในเมือง ไม่ถึง3 กิโลจริงๆถ้าเราไม่ขี้เกียจเนี่ยไป observe แถวนั้นก็จะได้คอนเทนต์เพิ่มอีกนะวันนี้ คดีดังระดับประเทศเนาะใครๆก็ให้ความสนใจทั้ง ช่องหลักนะ ยูทูบเบอร์ช่องดังๆคนติดตามเป็นล้าน อีจงอีจันอะไรก็มานะวันนี้ แล้วก็ทนายของฝ่ายลุงพลก็จะไปยื่น ขอประกันตัวนะ แล้วก็เมียเขานั่นแหละเตรียมหลักทรัพย์อะไรไป แม่น้องชมพู่ก็ไปนะคือจะไปยื่นคัดค้าน การประกันตัวนะแล้วไหนจะมีเฮียอัดอีกนะเฮียอัดว่าจะมาวันนี้นะแต่ไม่รู้ว่ามาถึงหรือยัง ก็จะมายื่นคัดค้านปล่อยตัวชั่วคราวคัดค้านการประกันตัวนั่นแหละนะพูดง่ายๆเหตุผลก็คือกลัวว่า ผู้ต้องหาเนี่ยจะไปยุ่งเหยิงกับพยานทั้งหลายแล้วก็จริงๆก็ยุ่งเหยิงอะไรไม่ได้หรอกมันก็จนสอบปากคำอะไรเสร็จหมดแล้วแต่ว่า เขากลัวเรื่องความปลอดภัยนะพยาน อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผลมันออกมาเป็นอย่างนี้แล้วไง แกโดนข้อหาขนาดนี้แล้วไง เขาก็กลัวเรื่องของความปลอดภัยนะในส่วนของครอบครัวน้องพ่อแม่นี่ก็กลัวเรื่องความปลอดภัยนะ แหละเฮียอัดก็มาจัดให้อีกนะ แต่ว่า ก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะได้รับการประกันตัวอยู่นะเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะได้ไหมเพราะว่า เนี่ยทนายทางฝ่ายผู้ต้องหาก็จะอ้างว่าเขานะเขาก็ไม่ได้มีพฤติการหลบหนีตั้งแต่ต้นนะ ตั้งแต่หมายจับออกมาเขาก็ตั้งใจจะไปมอบตัวถึง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ เพียงแต่ว่าความเข้าใจไม่ตรงกันทางทนายของฝ่ายผู้ต้องหานี่เข้าใจว่า มอบตัวที่ไหนก็ได้นะ แม้แต่ตำรวจขี่รถผ่านเนี่ยเราจะมอบตัวกับเขาก็ได้แกว่างั้นเพราะว่า ก็เป็นผู้ต้องหาแล้วนะแล้วที่ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะว่าผบ.ตร.นี่ก็เป็นหัวหน้าชุดสอบสวนนะคดีนี้นะ แกก็เลยบอกว่าก็ไปมอบกับผบ.มอบตัวกับผบ.ตร.นี่แหละกลายเป็นว่าผบ.ตร.เนี่ยไม่เอาด้วยนะ บอกว่าเป็นการจับกุมแล้วก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงเรื่องคดีนี่นะ ก็เขาก็จะให้เหตุผลว่าเขาไม่มีพฤติการจะหลบหนี นะแล้วเขาก็เตรียมหลักทรัพย์อะไรมาประกันตัวแล้วหรือว่าเป็นผู้ต้องหาที่โชคดีที่สุดในประเทศไทยขณะนี้ก็ว่าได้นะคุณผู้ชม หลักทรัพย์เนี่ยแฟนคลับก็เตรียมไว้ให้พร้อมนะที่ดิน2แปลง เห็นว่ามูลค่าล้านกว่าบาทนี่ก็ของแฟนคลับนะ แล้วก็มีเงินสดอีกนะ เงินสดนี่เขาก็เตรียมไปประมาณ500,000ว่างั้น คนเงินแกเยอะนะได้มาหลายทางเนาะก่อนหน้านี้ นี่แหละ ขนาดว่า ติดคุกนะ ตกเป็นจำเลยสังคมขนาดนี้ก็ยังแฟนคลับก็ยังไม่ทิ้งไม่ขว้างเนาะ <laughs> ส่งข้าวส่งน้ำคอยให้กำลังใจ เตรียมหลักทรัพย์ประกันตัวให้พร้อม สุดยอดจริงๆถ้าเราเตรียมตัวต้นเราก็น่าจะไปนะ แต่ไปก็เข้าไม่ได้ค่ะที่ศาลเนี่ย เขาไลฟ์สดเนี่ย รออยู่ได้แค่รั้วประตูข้างนอกศาลเนี่ยนะเขาไม่ให้เข้าไปข้างใน นักข่าวอะไรช่องยูทูบเบอร์อะไรเนี่ย เขาก็รอสัมภาษณ์ข้างนอกหลังจากที่ออกมาแล้วนะ อันนี้ต้องรอ เกาะขอบรั้วอยู่ข้างนอกนะนอกศาล ก็ต้องรอให้เขาออกมาก่อนนะพวกแม่น้องชมพู่ทนายอะไรออกมาก่อนแล้วเขาค่อย สัมภาษณ์ทีนี้ลุงพลก็ ถูกนำตัวขึ้นรถตั้งแต่สภ.กกตูมมาถึงศาลแล้วล่ะมาถึงไล่ๆกันนั่นแหละ ถ้าศาล ไม่ให้ประกันนะเขาก็จะอุทธรณ์ว่างั้น จริงๆถ้าไม่ขี้เกียจก็น่าจะไปออฟเซิร์ฟซะหน่อยเนาะใกล้ๆนี่เอง นักข่าวยูทูบเบอร์เข้ามาจาก ต่างจังหวัดตั้งไกลมาจากกรุงเทพเมืองหลวงเขาก็ยังมาเนาะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนาะกันไว้ก่อนคนต่างถิ่นเข้ามาเยอะเลยยังหวั่นใจอยู่เลยเนี่ยยูทูบเบอร์นักข่าวต่างๆ เขามาจากกรุงเทพนะผู้ชมแล้วเขาจะ มาห่วงเรื่องกักตัวอยู่ไหมตอนนี้เนี่ย เขาก็ต้องห่วงว่าจะต้องได้ข่าวในแต่ละวันเนี่ยเขาก็ต้องแบบ ไปเฝ้าอยู่ที่สภ.กกตูมนะคือลุงพลอยู่ที่ไหนก็คือเฝ้าอยู่ที่นั่นแหละนะ แล้วก็ ไม่ไปดีกว่า เวลาสัมภาษณ์เนาะไมค์จ่อปากนี่มันก็ไม่มีการเว้นระยะ <laughs> จะเว้นระยะเป็นเมตรเป็นไปไม่ได้นะ แล้วก็เป็นห่วงอยู่นะ ช่วงนี้ก็นักข่าวต่างถิ่นยูทูบเบอร์ต่างถิ่นก็เยอะเนาะ รอฟังข่าวที่บ้านเนี่ยแหละเขาก็ไลฟ์สดให้ดูอยู่ แต่ถ้าไปนี่ก็อยากเห็นนะอยากเห็นคนดังอยู่ลุงพลกับทนายตั้มนี่ไม่อยากเห็นหรอก เพราะคนหน้าตาแบบนี้เห็นมาเยอะแล้วนะ อยากเห็นน้องไอซ์สารวัตร ผู้สื่อข่าวช่องอมรินทร์ หล่อแมนและ handsome นะ จะได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก็คงจะนี่แหละอยากจะถ่ายกับน้องไอซ์สารวัตรแล้วก็เฮียอัดนะถ้าเจอเฮียอัดเดี๋ยวก็อยากจะถ่ายรูปด้วยนะเป็นที่ระลึก เรียกว่าก็ถือว่าเป็นไอดอลนะในเรื่องของ <laughs> การช่วยเหลือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนะ ผดุงความยุติธรรมอะไรประมาณนี้นะ ก็ถือว่าแกก็ได้ ช่วยเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นนะเนี่ยอัจฉริยะเนี่ยแกก็เป็น background นะเบื้องหลังความสำเร็จในหลายอย่างหลายๆคดี ช่วยตำรวจหาข้อมูลติดตามต่อไปเนาะจะเป็นยังไง อร่อยชื่นใจ นั่นแหละค่ะไม่ต้องห่วงหรอกลุงพลนะเขา <laughs> แฟนคลับเยอะนะ ทนายดังๆก็มาช่วยเขา แต่ก็ถือว่าคุ้มนะทนายเนี่ย คดีนี้เนี่ยถ้าสำเร็จลุล่วงเดี๋ยวโห ค่าจ้างทนายคงไม่เบาคุณผู้ชมคงจะหลากหลายแสนอยู่หรอก เผลอๆก็เหยียบล้านนั่นแหละไม่เป็นคดีอาญาเนาะคดีดังอ่ะ แล้วก็ผู้ต้องหาก็ ไม่ใช่ว่าจิตสิ้นลายไม่ตอกนึกออกไหม <laughs> ก็มีฐานะร่ำรวยขึ้นมาภายในพริบตาภายในปีหนึ่งนี่นะร่ำรวยขึ้นมาหน้ามือเป็นหลังมือ <laughs> ก็สมน้ำสมเนื้ออยู่ ทนายดังค่าตัวแพงลูกความก็ตังเยอะ โอเคนะคะ เดี๋ยวขอไปชงนมเย็น ให้เด็กๆพวกนี้ก่อน <laughs> มันร้อนเนาะหมาก็ร้อนกินอะไรเย็นชื่นใจ เขาก็ชอบกินอยู่นะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ขอมีวันศุกร์ที่ดีกันทุกคนแล้วค่อยมาอัปเดตข่าวสารเนาะ คดีดังบ้านกกอก กันอีกในครั้งต่อไปก็แล้วกันขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย